อะไรคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้แฟนคลับ หรือว่าบุคคลทั่วไปที่กำลังมองหารถกระบะคู่ใจสักคันจะยอมควักเงินถึงล้านห้าเพื่อซื้อ Ford Ranger Wildtrak ที่มาด้วยเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี วี หก สองร้อยห้าสิบ แรงม้า เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
Gotta get over that, gotta get over that, gotta get over that, gotta get over that hump. Get over that hump. Come on, feel that blood pumping. Move something, prove something. Gotta get over that hump. Get over that hump. Get over that hump.
เอาละค่ะ แล้วก็ขอสวัสดี สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ก็อ่ะเมื่อกี้ก็เราก็โปรยกันไปแล้วนะคะ ว่าตอนนี้วันนี้นะเวลานี้เราอยู่กันกับเจ้า Ford Ranger Wildtrak ค่ะ ซึ่งก็เปิดราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้เราตัดสินใจในการซื้อกระบะล้านห้าสักหนึ่งคัน อย่างน้อยอ่ะฐานลูกค้ากลุ่ม Ford เนี่ยกลุ่ม Ford Ranger Wildtrak เขามีอยู่ละ มาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็มีอะไรที่พิเศษขึ้นกว่าเดิมบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน เดี๋ยวพาไปดูภายนอกภายใน แล้วเดี๋ยวเรื่องทดสอบไม่ต้องห่วงวันนี้มาเต็มแน่นอนนะคะอ่ะมาดูในส่วนของภายนอกก่อนนะคะ นี่ อันนี้body ของรถจะเป็นอ่ะเริ่มจากตัวกระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์พิเศษตามแบบฉบับของ Wildtrak เลยค่ะ ก็จะมาเป็นกระจังหน้าที่ดูมีความดุดันแข็งแกร่งแบบนี้ ส่วนไฟค่ะ ไฟหน้าจะมาเป็น Matrix แอล อี ดี ซึ่งไฟเขาเนี่ยก็มาด้วยคุณสมบัติพิเศษเช่นเดิมค่ะ ก็จะมีตัวช่วยอ่าไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟอัตโนมัติต่างๆนะคะ มีโหมดป้องกันการแยงตา แยงสายตา เวลาที่ขับรถร่วมกับผู้อื่นเนี่ย ถนนสวนเลนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็คือจะ safe คนขับทางฝั่งนู้นด้วยเช่นเดียวกัน ไฟตัดหมอกมาค่ะ มี daytime running light ให้ทุกอย่างตรงนี้ก็คือมีมาแบบจะเต็มเลยทีเดียวนะคะอ่ะต่อมามาดูด้านข้างสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีไซน์และพิเศษใหม่ คือเจ้าตัวนี้ค่ะล้ออลลอยขนาดอ่ายี่สิบ นิ้วนะคะ สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เนาะซึ่งตัวเนี้ยดูจากลายของ แม็กเขาบอกว่าเป็นการออกแบบพิเศษ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปสังเกตแล้วดูดีๆเนี่ย มันจะมีความคลับคล้ายคลับคลากับ Everest Wildtrak นะ มันจะมีความคล้ายกันนิดนึงค่ะ อ่า ต่อมาด้านข้าง body ตัวรถค่ะ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ วี หก แบบนี้ นี่สวยมาก เท่มากตัวนี้จะมีโชว์ไว้ อ่า แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ จะมีตัวไฟที่จะเป็นส่องสว่างลงพื้น ซึ่งขออนุญาตเอ่ยถึงความพิเศษของไอ้เจ้าไฟตัวนี้นิดหนึ่งก็คือด้วยความที่ไฟของเขามันจะมีไฟหน้านะคะ มันจะมีไฟส่องลงพื้น มีไฟท้ายกระบะ แล้วก็จะมีตรงไฟป้ายทะเบียน อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ นั่นหมายความว่าเวลาที่เรามี activity กลางคืนเนาะสำหรับฐานลูกค้าเขาที่ใครชอบตั้งแคมป์เดี๋ยวนี้ทุกคนเห็นอยู่แล้วเขาชอบตั้งแคมป์กันหรือมี activity กลางคืนใด ๆ ก็แล้วแต่เราสามารถใช้การเปิดปิดไฟเป็นเฉพาะจุดได้ค่ะ หมายความว่าอ่ะอย่างสมมตินั้นอยากเปิดแค่ไฟทะเบียนเนี่ย เปิดแค่นั้นก็ได้ โดยการเชื่อมต่อหน้าอาเชื่อมต่อของเขาเรียกว่าเป็น sync แบบ โฟร์ เอ จะเปิดแค่เฉพาะไฟส่องลงพื้นก็ได้ จะเปิดแค่ไฟหน้าก็ได้ หรือจะเปิดแค่ไฟภายในท้ายกระบะก็ทำได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็คือเป็นโหมดที่ทาง Ford Ranger Wildtrak มีมาให้เพื่อตอบโจทย์กลุ่มฐานลูกค้าของเขาที่ชอบมี activity กลางคืนเป็นสายลุยอะไรแบบนั้นนะคะ ต่อมามีราวหลังคาให้อ่าตัวนี้นะก็ทำออกมาสวยค่ะ สวยเลยอ่ะต่อมามาดู อันนี้ยังคงเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวช่วยที่จะเหยียบขึ้นไป ช่วยยกของอะไรได้ต่างๆ แบบหยิบของจากด้านข้างหรืออะไรต่างๆ โดยที่อาจจะไม่ได้ต้องเปิดท้ายกระบะตลอดเวลา แต่การเปิดท้ายกระบะอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีตัวที่เป็น Easy Lift ให้ก็คือตัวผ่อนแรงค่ะ สามารถเปิดได้ไม่ไม่กระแทกมือไม่เจ็บนะ มีโลโก้ Ford ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีคำว่า Wildtrak อยู่ตรงนี้ให้ด้วยชื่อรุ่นของเขา ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ มาเป็น Full แอล อี ดี เช่นเดียวกัน อ่า อันเนี้ยเอาง่ายๆ ก็จะเป็นเพียงแค่ในส่วนของ ภายนอกอาจจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าถ้าใครขับเนี่ย คนที่ร่วมถนนกับเราเนี่ยก็จะรู้ทันทีว่าตัวนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร เพราะว่าอย่างที่บอกจะมีคำว่า วี หก ต่อมามาดูภายในค่ะ พาไปแบบว่ายาวๆเลยทีเดียว นี่ มาดูกันภายในเป็นไงมั่งเอื้อ ประตูไม่ได้หนักนะ แต่กลัว กลัวไปแบบว่า เออ จะโดนคันข้างๆ อะไรอย่างงี้ นี่นี่นี่เปิดมาก็จะเป็นหน้าจอ นี่ค่ะ จะมีหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้วให้นะ ตัวนี้ก็จะบอกอะไรต่างๆ โหมดการขับขี่ สี่ล้อ สองล้อ โชว์ตรงนี้ทั้งหมด สวยนะ เอาจริงสวยนะว่าไปว่าบาป ดูดีค่ะ มาเริ่มจากการตกแต่งหลักๆเลยด้วยความที่ตัว Ford Ranger Wildtrak ภายในจะเน้นโทนสีดำ มีการเดินด้ายสีส้มแบบนี้ค่ะ พร้อมกับบอกรุ่น Wildtrak อ่า อันนี้คือตัวบอดี้ภายในรถนะคะ ที่สำคัญเบาะ เบาะก็มีการปักรุ่น Wildtrak ไว้ตรงนี้ แล้วก็เดินด้ายเช่นเดียวกัน พวงมาลัย พวงมาลัยก็มีการเดินด้าย อ่า เอาง่ายๆเดินทั้งตัวรถเลยค่ะ ด้านข้าง นี่ตกแต่งแบบมีความสปอร์ตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ อ่า ต่อมาค่ะ หน้าจอ Infotainment ตรงนี้นะคะ ใหญ่โตโมโหระทึกมากบอกเลยเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ขนาด สิบสอง นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Apple CarPlay แบบไร้สายได้เนาะ อ่า แอร์ค่ะ แยกอิสระซ้ายขวานะ ตัวนี้ด้านหลังก็มีอีกคู่หนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ต่อให้เป็นรถทดสอบที่ไม่ได้มีฟิล์มเข้มมืดตื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนที่ขึ้นมาลองนั่งเนี่ยนะคะ ก็คือแอร์เย็น ผิวนี่โอ้โห แห้ง แห้งเลยเพราะว่าคือข้างในห้องโดยสารคือเย็นมากๆนะคะ ระหว่างขับมาเนี่ยขนขนนี่ตั้งตลอดเวลาเลยทีเดียวล่ะทำออกมาได้โอเค อ่ามาดู Best in Class ของเขากันบ้างก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Gear E-Shifter ที่มาด้วยทั้งหมด สิบ Speed ด้วยกัน อ่า ตัวนี้นะจะมีการควบคุมอ่ะถ้าจะเล่น manual ด้านข้างนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่เขามาแบบว่าความเร็วสูงๆ มีอัตราเร่งดีๆ เกียร์ตัวนี้ทำออกมาได้ สิบ speed ก็แน่นอนค่ะ ยังไงการเร่งแซงอะไรเงี้ยก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ทั้งหมดทั้งมวลใดๆ ขอไปลองขับดูก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ มี wireless charger มาให้นะคะ ตรงนี้ หนึ่งตำแหน่งอ่าส่วนทางด้านของสาย ยู เอส บี มีมาให้ตรงนี้ สอง รูนะคะ เป็น Type A หนึ่ง Type C หนึ่ง ด้านหลังมี Type A หนึ่ง Type C หนึ่ง ค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษที่เขาบอกว่าเป็น Best in Class เลยก็คือกระจกของเขานะคะ กระจกมองหลังตรงเนี้ยอ่าก็เป็นแบบว่าตัดแสงช่วย save แสงอะไรต่างๆได้นะ ถ้าโดนนั่นก็คือแสงไม่แยงตาจากรถคันหลังนะคะ เราก็จะมีตัว ยู เอส บี ตรงนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับกรณีที่ติดกล้อง สายไม่ต้องระโยระยางเลยจ้ะก็ติดตรงนี้ได้ หรือถ้าเกิดเราเอาจุกมาแปะโทรศัพท์ไว้ตรงนี้เพื่อดู map ดูอะไรอย่างนี้ก็สามารถชาร์จแบตที่รูนี้ได้ อันนี้ก็เป็น best in class ของเขาอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาคอนโซลกลางยังไม่จบนะคะ ยังคงมีนี่โหมดการขับขี่ค่ะ สามารถเลื่อนได้หมุนได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสได้เลยนะคะ จะขับเคลื่อน สอง ล้อได้ สี่ ล้อ automatic ได้ค่ะ มี โฟร์ เอช โฟร์ แอล นั่นแหละตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะไปว่ากันด้วยเรื่องของโหมดต่างๆนะ ตอนขับอีกทีหนึ่งนะคะอ่ามาดูช่องเก็บของช่องเก็บของก็อ่าด้านหน้าจะมี สอง ช่องนะคะ เป็นอันนี้เล็กๆ หนึ่งอันตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งจุดอ่าก็เก็บสัมภาระได้อย่างเต็มที่ค่ะเบาะหลังเบาะหลังนั่งสบายค่ะเบาะหลังนั่งสบาย อันนี้ไม่ต้องห่วงใดๆทั้งสิ้นเบาะคนนั่งฝั่งนี้ปรับได้ไฟฟ้า แปด ทิศทางค่ะ คนขับก็ปรับได้ แปด ทิศทางเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ระบบการอ่า เขาเรียกว่าคำสั่งต่างๆเนี่ยก็มีการใช้คำสั่งเสียง Sync โฟร์ เอ อย่างที่บอกเนาะอาจจะสามารถปรับเล่นกับไฟได้ที่เมื่อกี้ได้เล่าถึงตอนตัวรถภายนอกกันไปแล้วเนาะว่าสามารถเปิดปิดได้ก็คือใช้เสียงเป็น Sync โฟร์ เอ แบบนี้ภายในรถก็ได้นะคะ เปิดเป็นเฉพาะจุดเฉพาะจุดไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับเรื่องของ Entertainment ลำโพงมีมาให้ทั้งหมดนะคะ หก ตำแหน่งด้วยกันสำหรับลำโพงมีทั้งหมด หก ตำแหน่งทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของการรักษาความปลอดภัยต่างๆนะคะ ก็คืออุปกรณ์รักษาความปลอดภัยเนาะจะมาด้วยถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ดจุดเจ็ด ตำแหน่งด้วยกันค่ะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินอ่ะมีสัญญาณเตือนระยะจอดหน้าค่ะ หลังมีกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ บอกเลยนะว่ากล้องตัวนี้ชัดมากๆ เพราะว่าก่อนที่เราจะ จากสนามบินนะคะ ที่จะมาตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ใช่ไหม พอเรามาถึงเชียงใหม่เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสนั่งกันมาบ้างแล้วนะคะ เราก็ได้ลองมองตัวกล้องการใช้กล้องไปแล้ว ใช้ได้ดีทีเดียวเลยเอ่อในโหมดของการขับขี่ ด้วยความที่รถอะกระบะเป็นรถคันใหญ่ถูกต้องไหมคือด้วยความที่รถมันสูงนะคะ บางทีเวลาเราขับไปลุยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งก็คือกล้องใต้อ่าด้านใต้ที่จะให้คอยดูพื้นถนน ดูสภาพพื้นถนนของเราว่านะตอนนี้เราขับลุยน้ำลุยโคลน มี track ของยางให้ดูนะคะ ถ้าเกิดกรณีที่เป็นโคลนเราก็ต้องวิ่งตาม track มันก็จะมีการในนี้ไม่ต้องมากะเองว่าเอ๊ะตอนนี้เราลงร่องพอดีหรือเปล่าจะ stuck ไหมหรืออะไรไหมก็จะมีกล้องที่ช่วยด้านล่างเนี่ยมองด้านล่างเหมือนเขาเรียกว่ามุมสูง ให้ดูด้วยนะคะว่าพื้นถนนเนี่ยเป็นอย่างไร ต่อมาค่ะมีระบบป้องกันล้อล็อกค่ะมีระบบการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้ได้ไปลองบนเขาอะไรอย่างนี้แน่นอนก็เดี๋ยวจะได้รู้กันนะคะว่าขึ้นเขาลงเขาลงเขาเนี่ยเขาจะมีระบบเบรกที่จะเป็น engine brake คอยช่วยได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็การเข้าโค้งต่างๆ มันจะหนึบได้ดีแค่ไหน อันนั้นเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังกันช่วงท้ายๆนะจ๊ะ ต่อมาค่ะมีระบบควบคุมความเร็วหรือที่เป็น Adaptive Cruise Control เนาะก็คือคอยดูกระยะคันหน้าไม่ต้องไปนั่งเหยียบเบรกให้เมื่อยตุ้ม ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้แล้วก็คอยขับตามคันหน้าได้เลยก็อย่างที่บอกทุกอย่างควบคุมได้ผ่านพวงมาลัยไฟฟ้าตรงหน้านี้ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะอย่างที่บอกไปมีระบบป้องกันการชนการถอยหลังค่ะ ซึ่งเอาง่ายๆในระบบเทคโนโลยีและความปลอดภัยต่างๆ ไม่มีการตัดทอน อันนี้สรุปให้ฟังคร่าวๆเลย ทุกอย่างยังให้มาเต็มนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้ามองในแง่ของการดีไซน์อาจจะไม่ได้มีการเพิ่มอะไรขึ้นมามากมายนักนะคะ แต่เรื่องของเครื่องยนต์เราว่าตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวชูโรงถามว่าทำไมถึงพุ่งราคาพุ่งมาเป็นล้านห้าได้ ต้องไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะว่าสุดท้ายแล้วขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อต่างๆเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวไปสรุปช่วงท้ายให้ฟังกันนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเออการเพิ่มมาล้านห้ามันคุ้มและตอบโจทย์อย่างที่เราว่าไปไว้ข้างต้นไหม ติดตามชมต่อในช่วงต่อไปจ้า เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับ โรงแรมกันเป็นที่เรียบร้อย ก็ไปบุกป่าฝ่าดงกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้ ค่อนข้างมวนท้องนิดหน่อย จากที่บอกอะค่ะว่าโดยโดยปกติจะเป็นคนที่เมารถอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันต้องดึงสมรรถนะของรถจริงๆ ดังนั้นเวลาการเข้าโค้งอะค่ะ ซึ่ง จุดหมายปลายทางก็คือที่ เมืองคอง เมืองคองในอำเภอเชียงดาวค่ะ ดังนั้นการขึ้นดอยแน่นอนอยู่แล้ว เราต้องดึงสมรรถนะของรถออกมา เดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยเรื่องของสมรรถนะอะไรต่างๆเลยนะคะ ซึ่งเริ่มจากตอนแรกนะจะเป็นคนวิ่งแบบฟรีรันก่อนนะ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของ สองล้อขับเคลื่อนสองล้อก่อน ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่า ไม่มีปัญหาเรื่องอัตราเร่งอะไรต่างๆ ระหว่างอยู่บนถนนหลัก โอ้โห ทำได้ดีมาก เหยียบอะเพื่อที่จะทำการแซงอะไรอย่างเงี้ย แทบรอรอบอะไม่ต้องรอรอบเลย มันสามารถแบบอู้หลังติดเบาะได้เลย ชอบ แต่ด้วยที่พอเราขับเคลื่อนสองล้อเขาเคลมเอาไว้ว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจะอยู่ประมาณ สิบสอง อันนี้ไปลองมาแล้วมันอยู่ประมาณอ่าสิบ สิบกิโลเมตรต่อลิตรได้ค่ะ หรือถ้าเกิด ขับไอ้นี่หน่อยอาจจะแตะ สิบสอง ได้อ่ะอาจจะแตะได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเหยียบคันเร่งบ่อยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร แต่ว่าตรงนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าถ้าเราเลือกกระบะสักคันราคาเท่านี้แล้วอ่ะ การเหยียบการออฟโรดอะไรต่างๆ หรือการออนโรดเราต้องการสมรรถนะของเขาน้ำมันไม่น่าจะใช่ปัญหาใดๆ อ่ะ ต่อมาค่ะในเรื่องของพอทีนี้เริ่มขึ้นเขา จังหวะการเข้าโค้งของสองล้อยังทำได้ดีอยู่นะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่โค้งลักษณะหักศอก แล้วก็พื้นเนี่ยยังเป็นพื้นที่ลาดยางมาปกติ พื้นคอนกรีตปกติ อันนั้นนะสองล้อทำได้ แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่ต้องเริ่มเป็นสตาร์ทเป็นออฟโรดแล้วอะค่ะ พื้นเป็นพื้นหินแบบทรายแดงแล้วอะหินแดงๆลูกรังอะไรอย่างเงี้ย ลองสองล้อละ เพื่อจะลองอัตราเร่งของเขาดีมากค่ะ แต่ว่าท้ายจะปัด เพราะว่าด้วยโหมดของเขา <coughs> มันไม่ได้สอดคล้องกับ มันไม่ได้สอดคล้องกับสภาพถนน ดังนั้นเราก็เลยต้องลองเปลี่ยนไปใช้ในลักษณะของ โฟร์ เอ โฟร์ เอ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ on demand ค่ะ มันเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ automatic อ่าการ on demand ตรงนี้ก็หมายความว่า เขาจะปรับให้อัตโนมัติตามลักษณะของพื้นถนนเลยค่ะ ว่าเขาจะแบ่งกำลังส่งให้เนาะอาจจะเป็นถ้าเกิดพื้นถนนปกติยังโอเคอยู่ข้างหน้าอาจจะแค่ศูนย์หลังไปร้อยแต่ถ้าเกิดนั่นอาจจะแบ่งแชร์มาเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ได้ถ้าสภาพพื้นถนนเริ่มต้องการความช่วยเหลือเริ่มต้องการการตะกุยละ อันนี้ทาง โฟร์ เอ ก็จะช่วยได้ on demand คุณผู้หญิงอันนี้มันง่ายมาก ถ้าเราไปเจอสภาพถนนที่เรานั่นนะเราก็กดกดเท่านี้การขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดีค่ะ เข้าโค้งดี รถส่งกำลังกันดีไม่มีปัญหาอันนี้ยอมรับทำได้ดีจริงๆค่ะ กับโค้งที่ไปลองมาท้ายไม่มีปัดไม่มีสะบัด แล้วก็พี่คนที่เขาขับที่มีความชำนาญค่อนข้างสูงตอนแรกเราแอบชะโงกมองเอ๊ะห้าสิบทำไมมันดูเร็วจังเลยนะห้าสิบไมล์ค่ะ ตัวเลขที่โชว์เป็นห้าสิบไมล์แต่ว่าจะมีตัวเลขด้านข้าง มันอยู่นิดนึงอ่ะอ่ามันก็จะเป็นบอกเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนั้นเราก็บอกโอ้โหเขาเข้าโค้งได้แบบว่าหนึบกระชับไม่มีต้องห่วงเลยค่ะ แต่ว่าความ smooth อ่าความ smooth ด้านหลังอาจจะนิดหน่อยโคลงนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เหวี่ยงจนจนทำให้แบบว่ากลิ้งจากขวาไปซ้ายอะไรอย่างนั้นไม่ค่ะ ตัวโครงรถฐานออกมาทำได้ดี ระบบการสะเทือนดีค่ะ ในช่วงที่ถ้าเกิดทำความเร็วเนี่ย ระบบช่วงล่างเนี่ยไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าถ้าเริ่มชะลอช้าแล้วไปเจอหลุมเจอบ่ออันนี้อาจจะมีกระแทกนิดหน่อย ต่อมาสำหรับโหมด โฟร์ เอช ค่ะ อย่างโหมดที่เป็นแบบพวกอ่า mud ลุยโคลน เป็น sand หรือว่าเป็นอะไรแบบนี้มีระบบลากจูงนะคะ ทั้ง หก โหมดของเขาอะเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ขับออกมาสนุกเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกค่ะ เลือกพื้นสภาพถนนเราไปลองลุยน้ำกันมา แต่ว่าเสียดายอะในส่วนของโคลนอะไม่มีมันไม่มี มันจะมีก็เป็นแค่หลุมบ่อที่บอกอะค่ะ ด้วยถนนพื้นลูกรังอะไรเงี้ยบนดอย แต่ว่าอ่าไม่ได้มีโคลนให้ได้ลองกัน แต่แค่นั้นก็รู้แล้วว่าศักยภาพของเขาที่ถูกดึงออกมาใช้อะมันทำได้ดีมากๆ คือเอาง่ายๆอยู่หลังพวงมาลัยคุณมั่นใจ ในการที่เราเป็นผู้หญิงที่อาจจะไม่ได้เป็น adventure มากขนาดนั้น พอเราได้ลองขับแล้วอะเรารู้สึกว่าเอออย่างน้อยโหมดพวกนี้มันง่าย เราไม่ต้องกลัวในในขณะที่เราเป็นผู้หญิงแบบนี้นะ เราไม่ได้ชอบลุย แต่ถ้าเกิดต้องไปเจอสถานการณ์แบบนั้นอะมันไม่ได้ทำให้เรากลัวเลยค่ะ การเข้าโค้งต่างๆ เราเชื่อว่าบนดอยอะร้อยกว่าโค้งอะมันไม่แหกแน่นอน อันนี้มั่นใจด้วยระบบที่เขามีมาให้อะไรต่างๆนะคะ โหมดต่างๆ อันนี้ขอ confirm เลยว่าอ่ะมั่นใจได้อ่าก็ในท้ายที่สุดใดๆแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองกันเอง ซึ่งก่อนจะลองได้เนี่ยต้องบอกถึงความพิเศษของเขาก่อน เขาเปิดให้จองอ่ะออนไลน์นะ พร้อมกันทั่วประเทศวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งก็ก็จะไปลองกันที่ไหนเนาะ <laughs> ก็ยังไงก็ลองดูค่ะ ลองไปเวทดู แต่ว่าส่วนมากคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ford อะไม่ว่าจะเป็น Wildtrak ก็ดี Raptor ก็ดีหรืออะไรเงี้ย ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วอะค่ะ เรื่องของช่วงล่างสมรรถนะการเข้าโค้งต่างๆ เขามันดีมาก ทุกอย่างตอนนี้มันแข่งกันเรื่องนู่นนะบริการหลังการขายใดๆนะคะ เรื่องของเอ่อ maintenance อะไรต่างๆ อันนั้นนะเป็นสิ่งที่จะต้องไปแข่งกันเองละ แต่ว่าถ้าโดยของสมรรถนะของเขาบอกเลยว่าสุดยอดมากๆค่ะ happy มากสำหรับทริปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Ford ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสีลืมพูดถึงสีเลย สีเขามีมาให้ทั้งหมด สี่ สีนะจ๊ะ ก็ขาว Arctic White ค่ะ สีเทา Meteor Grey ค่ะ สีเหลือง Lux Yellow แล้วก็จะเป็นสีดำแบบ Absolute Black ซึ่งสีเหลืองยักษ์ เอ่อ Lux Yellow ก็แบบก็เป็นสีเหลืองออกส้มๆ สวยสวยค่ะ สวย ส่วนมากจะเป็นตัวชูโรงก็จะใช้สีนี้กันทั้งนั้นอ่ะอ่า ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็อย่าลืม ใครที่ผ่านแวะเข้ามาเอางี้แล้วกันก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันได้นะคะ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกค่ะต้องขอขอบคุณทาง Ford ด้วยที่ให้เกียรติกับรายการ BenewsOnline ของเรานะคะ ได้มาทดสอบสมรรถนะของ Ford Ranger Wildtrak อ่า สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตร สุดยอดมากๆค่ะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมค่ะสำหรับ เอฟ ซี ทั้งหลาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพค่ะ แล้วทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันอีก เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลย และสัญญาว่าทริปหน้าจะตัดผมแล้วนะคะ ยังไงไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้นัดลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย